โลกเราเขาว่าคือโรงละคร ตัวละครเขาว่าคือตัวของเรา จะแสดงร้ายดี อยู่ที่ตัวของเรา โศกเศร้า ร่าเริงบันเทิงโลกา กิเลสตัณหาเข้ามาครอบงำผู้ยี่ผู้ยำใส่ร้ายนินทา ลุ่มหลงตนหลงตายอยู่ในโลกมายาหลงลืมว่า เราคือตัวละคร
วันที่ห้าของการออกมาปฏิบัติธรรมนอกสถานที่ของพระนวกะจังหวัดสิงห์บุรี วันนี้คณะพระนวกะได้จาริกออกจากสวนธรรมหลวงพ่อสดถ้ำพุหวาย ไปยังสำนักปฏิบัติธรรมพุทธสาวิกาบ้านไร่ เพื่อรับถวายภัตตาหารเพล โดยจัดทำข้าวกล่องถวายแด่พระนวกะติดตัวเดินทางไปยังถ้ำเขาวง เพื่อฉันภัตตาหารเพลบนเขา และปฏิบัติธรรมที่ถ้ำเขาวงในช่วงบ่ายวันนี้
ชีวิตเรา เขาว่าไม่แน่นอนไม่แน่ไม่นอนตัวละครบางตอนก็ตายก่อนวัย เช้าเห็นเย็นตายมันไม่แน่นอนบทละครชี้ทางให้เข้าใจ จด
จากนั้นจึงจาริกลงเขามาพักค้างแรมที่วัดหนองใหญ่ เพื่อปฏิบัติธรรมที่นั่นต่อไปอีกสองคืน
จดจำทุกอย่างเป็นอุทาหรณ์ บทละครร้ายดีย่อมมีที่มา หยุดเธอหยุดเสียที หยุดกิเลสตัณหา ล้วนมายา นี่คือละครโรงยา ชีวิตเรา เขาว่าไม่แน่นอนไม่แน่ไม่นอนตัวละครบางตอนก็ตายก่อนวัย
สำหรับคลิปนี้ข่าวพระนอนขอเสนอบทเพลงประกอบคลิปที่ชื่อว่าโลกคือละคร ซึ่งเนื้อหาและความหมายของเพลงสอนให้เรารู้ว่าเมื่อใดที่ยังคงวนเวียนอยู่ในวัฏสงสาร ก็จะต้องแสดงบทบาทต่อไปไม่มีที่สิ้นสุด ในโรงละครแห่งสังสารวัฏนี้หมุนเวียนเปลี่ยนไปแต่ละบทบาท
โลกเรา เขาว่าคือโรงละคร ตัวละครเขาว่าคือตัวของเรา จะแสดงร้ายดี อยู่ที่ตัวของเรา โศกเศร้า ร่าเริงบันเทิงโลกา
นะคะ พุทธสาวิกานะคะ มีเป็นข้าวกล่องนะคะ มีขนม มีกล้วยทอดนะคะ
กล้วยทอดอร่อย
สำหรับการธุดงค์ในครั้งนี้
สามโลกนะคะ
ได้เปิด ใช่อร่อยที่สุดในสามโลกนะคะ
กล้วยทอดนี่ต้องอร่อยสามโลกในพุทธสาวิกานะคะ
กะเพราไก่ทอดนะคะ อร่อยที่สุดในสามโลกเลยค่ะ
กิเลสตัณหาเข้ามาครอบงำผู้ยี่ผู้ยำใส่ร้ายนินทา ลุ่มหลงตนหลงตายอยู่ในโลกมายาหลงลืมว่า เราคือตัวละคร
เราเป็นเดินตามพระพุทธเจ้าเนี่ยอย่างน้อยเราได้กำไรชีวิตทำให้เราอยู่ในโลกนี้ง่ายขึ้น เนี่ยที่สำคัญมากนะบางทีเราใช้ชีวิตอะไรมาทำไมเราอยู่ยากจังทุกอย่างมันมีหมดทำไมเราอยู่ยากพอไปตามรอยพระเจ้ากลับเฮ้ยเราอยู่ง่าย เนี่ยมันสำคัญไงเรามีความสุขเรามีความสุขเพิ่มขึ้นกับชีวิตประจำวันของเราเชื่อเลย จริงๆไม่รู้ คุณจะมีอะไรคุณมีไปแต่ว่าความสุขเรามีมากกว่าเศรษฐีแสนล้าน
ชีวิตเรา เขาว่าไม่แน่นอนไม่แน่ไม่นอนตัวละครบาง
นี่
ดีใจไหมคะได้ใส่บาตรแล้ว ใส่บาตรพระเยอะเลย
ดีใจไหมคะอ่ะ
บางตอนก็ตายก่อนวัย เช้าเห็นเย็นตายมันไม่แน่นอนบทละครชี้ทางให้เข้าใจ จดจำทุกอย่างเป็นอุทาหรณ์ บทละครร้ายดีย่อมมีที่มา หยุดเธอหยุดเสียที หยุดกิเลสตัณหาล้วนมายา นี่คือละครโรงยา
โลกนี้คือโรงละครโรงใหญ่ เราแต่ละคนแค่เป็นผู้เล่นหรือสวมบทบาทเท่านั้น เป็นบทบาทชั่วคราว และเป็นแค่สมมุติ แต่ร้อยทั้งร้อยกลับคิดว่าเป็นของจริง
โลกเรา เขาว่าคือโรงละคร ตัวละครเขาว่าคือตัวของเรา จะแสดงร้ายดี อยู่ที่ตัวของเรา โศกเศร้า ร่าเริงบันเทิงโลกา กิเลสตัณหาเข้ามาครอบงำผู้ยี่ผู้ยำใส่ร้ายนินทา ลุ่มหลงตนหลงตายอยู่ในโลกมายาหลงลืมว่า เราคือตัวละคร ชีวิตเรา เขาว่าไม่แน่ นอนไม่แน่ไม่นอนตัวละครบางตอนก็ตายก่อนวัย เช้าเห็นเย็นตายมันไม่แน่นอนบทละครชี้ทางให้เข้าใจ โจด
เราก็ออกเดินทางมาจากที่ถ้ำผู้หวายนะคะ แล้วก็มารับบิณฑบาตที่พุทธสาวิกาบ้านไร่ ระยะทางก็ไม่ได้ห่างกันนะคะ ประมาณสาม สองสามกิโลนะคะ จากตรงนี้ แล้วก็จากนี้ไปพอมาถึงถ้ำเขาวงก็ หลวงพ่อก็จะพาขึ้นเดินตัดเขานะคะ ทาง เข้าจากถ้ำเขาเขาวงขึ้นไปก็จะตัดเขาตัดเขาขึ้นไปลงฝั่งเขาเรียกอะไรนะหนองอะไรนะประจักษ์เขาประจักษ์เหรอวัด
วัดหนองใหญ่
วัดหนองใหญ่ค่ะ จะไปที่วัดหนองใหญ่นะคะ
จดจำทุกอย่างเป็นอุทาหรณ์ บทละครร้ายดีย่อมมีที่มา หยุดเธอหยุดเสียที หยุดกิเลสตัณหา ล้วนมายา นี่คือละครโรงยา ชีวิตเรา เขาว่าไม่แน่นอนไม่แน่ไม่นอนตัวละครบางตอนก็ตายก่อนวัย เช้าเห็นเย็นตายมันไม่แน่นอนบทละครชี้ทางให้เข้าใจ เช้าเห็นเย็นตายมันไม่แน่นอน บทละครชี้ทางให้เข้าใจ บทละครชี้ทางให้เข้าใจ